สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว Rungruedee Lwannaprue นะคะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสี่เลขที่สามสิบค่ะ วันนี้จะมาพูดในเรื่องพรบคอมพิวเตอร์นะคะ พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ ผู้ใดกระทำความผิดโดยการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆที่บิดเบือนปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือเป็นข้อมูลเท็จ และข้อมูลนั้นน่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชน หรือก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร หรือความผิดเกี่ยวกับการก่อการร้ายตามกฎหมายอาญา ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินห้าปี หรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ตัวอย่างเช่น การปลอมสลิปโอนเงินนะคะ ก็คือมีคนเนี่ยซื้อของออนไลน์แต่ว่าไม่อยากจ่ายจริงเลยใช้แอปแต่งรูปปลอมสลิปโอนเงิน แล้วก็ส่งให้ร้านค้า ร้านค้าหลงเชื่อส่งของไปให้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีการโอนเงินเข้ามาเลยค่ะ การกระทำนี้นอกจากจะเข้าข่ายความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็อาจจะเป็นความผิดฐานฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญาด้วยค่ะ ผู้กระทำผิดเนี่ยอาจจะถูกดำเนินคดีทั้งจำทั้งปรับนะคะ ดังนั้นเราควรใช้เทคโนโลยีอย่างถูกต้องซื่อสัตย์แล้วก็มีความรับผิดชอบเพื่อไม่ให้ตัวเองแล้วก็ผู้อื่นเนี่ยเดือดร้อนนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ